ครับผมสวัสดีครับพบกับผมหนึ่งผลงานเพลงนะครับเพลงนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบกินนะครับ ชาบูนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยหนึ่งผลงานเพลงนะครับ กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวก็บ่มีหมู่คนมีผู้สาวบ่ฮู้บ่โสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนก็ใช้บอกฮักผู้ใดบ่ได้ ราคาบ่แม่นขี้ร้ายเว้ามาละนายจั่งแม่นมันเหงา นับมื้อก็แฮ่ง Facebook ก็เอาบ่อยู่แฮ่งเล่นแฮ่งพ้อรูปคู่แฮ่งพ้อแฮ่งเหงากว่าเก่า สั่งบ่รู้โตน้อคนเทิงฟ้าเห็นว่าบ่เว้าไผน้อสิคิดคือเฮาจมแลงจมเศร้ายังมิดซีรี สุกหลังใส่จักบาทแน่นะละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกที สุขใส่กันคือจั่งไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปไสก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอว่าโอว่าโอละนอคัน เฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะด้อกะเดี้ย ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพลงนะครับชาบูนะครับผมสำหรับคนที่ชอบกินชาบูนะครับ <coughs> ฝากไว้ด้วยครับช่องเฮียสอมือใหม่หัดร้องครับ ก็สั่งบ่สุกหลังใส่จักบาทแน่นะละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกที สุขใส่กันคือจั่งไก่ตีโลดได้บ่ ลมหนาวพัดมาสีห้องหัวใจอ้ายว่างโปรดเถิดนงคลานมาเป็นคู่ซ้อนได้บ่ สิบ่ให้ยุงไต่ไล่ตอมสิหอมแก้มน้องซุมื้อเช้าค่ำสิเฮ็ดการบ้านละก่อนนอนทุกวันจนเจ้าพอใจเอโย นึ่งข้าวล้างถ้วยก็เฮ็ดได้ซุแนวสิให้เทื่อแก้วมาแก้วมาก็สั่งมาโลดนะสิบ่ขัดใจนางสิยอมเฮ็ดซุอย่างสำบายใจว่าแต่เทวดาส่งมาตอนใดอย่าให้ท่าโดนมันหลายอดใจบ่ไหวเข้าใจแน่ว่าอายุคนเดียวมันเป็นบ่ได้แนมเบิ่งเนื้อคู่ก็สิมาตอนใดอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อ คันเพิ่นก็เหงาคือกัน สะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ ให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอ ว่าโอว่าโนละนอ อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อ คันเพิ่นก็เหงาคือกัน สะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ ให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอ ว่าโอละนอละนอ อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อ คันเพิ่นก็เหงาคือกัน สะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ ให้เพิ่นมาโพสต์หน้าวอ ว่าโอละนอละนอ คัน คันซั่นเฮาสิได้พ้อกันบ่ โสดกะด้อกะเดี้ย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับเพลงนี้นะครับผม ชาบูนะครับ ก็ไว้เจอเจอผมใหม่ในซิงเกิลถัดไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องเฮียสอมือใหม่หัดร้องนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาชมย้อนหลังนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ไว้เจอเจอผมใหม่ในซิงเกิลถัดไปครับผม สำหรับเพลงนี้ครับ สวัสดีครับผม